และตอนนี้ก็ถึงเวลาจะไปเที่ยวแล้ว หนูจะไปเที่ยวแล้ว จะไปเที่ยวเซเว่นนะลูก เที่ยวไหน เที่ยวไหนดี ไปซื้อผลไม้ดีกว่า โอ้โห ตอนนี้ดิ้นใหญ่เลย เต้นใหญ่เลย ไปเที่ยวไหนดีครับ ครับผม โห หลังจากจามแล้วก็โล่งแล้วนะครับ ใช่ไหมลูก โอ้ ครับผม <laughs> จะไปเที่ยวไหนน่ะ ใส่หมวกพี่โบด้วยครับ หมวกถวยด้วย ไปยัง ไปยัง ไปกันหรือยัง ถ้าจะไปก็ไปกันแล้วนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ขอบคุณมากครับ